นี่นี่มีพระเห็นว่าบ้านคู่ F หกสิบกล่องโอนแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็น บ้านคู่แบบ
Oh my god คู่ไหน
บ้านคู่
คู่เราหรือเปล่า
บ้านคู่อิงเหรอ มีบ้านคู่อิงดีไหม
มีบ้านคู่อิงดี้ไหม ไม่มีแต่เขาอยากให้อิงดี้เต้นไง
เมตตาพวกเรา
เออ
ขอบคุณบ้านคู่อิงหลอดด้วยนะคะ
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เพราะว่าอยากจะกลับไปเอวหวานอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
มันได้เต้นแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่ประกวดมาตั้งแต่กลับมา
ยังไม่ได้เรายังไม่ได้โชว์สเต็ปกันเลยใช่ไหม
เราไม่ได้เที่ยวกันเลย แล้วเราไม่ได้เต้นกันเลยอ่ะแต่ว่า
มาวัน ก็คือ
เอฟ ซี อ่ะ F ของให้เราให้เราได้เต้นคู่ ให้เราได้เต้นคู่กัน
ก็คือแบบ ดีใจมากเพราะว่าไม่ได้โชว์สเต็ปนี้มายาวนานนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เอวเริ่มจะไม่ค่อยได้ทำงานหรอ
นาน ถ้าไม่มีอิงล็อตในวันนั้นก็ไม่มีเราให้เราได้เต้นกันวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณมากจริงๆไม่แล้วคือ